อันนั้นอะไรคะ กินเต็มปากเต็มคำเบคอน ไม่ต้องกลัวแย่งนะคะน้องสาว ตาย สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วในเสนอหน้ากับป้าแขกนะคะ วันนี้ป้าแขกพากิน ป้าแขกพากินมาอยู่ที่ร้านมุมอร่อยติ่มซำนะคะ แยกสระบัวจังหวัดนครปฐมนะ จะบอกว่าร้านนี้อร่อยทุกอย่างโดยเฉพาะติ่มซำแต่ที่อร่อยที่สุดนะจะเป็นหมี่หยกนะคะ เป็นหมี่หยกหมี่หยกก็คือหมี่หยกเรียบร้อยเมื่อกี้ทานไปเรียบร้อยแล้ว <laughs> นี่ทานก่อนนะยังไม่ได้กินยังไม่ได้หวัดดีผู้ชมเลยนะคะทานก่อนนะคะ เป็นหมี่หยกหมูกรอบนะ มาที่นี่พลาดไม่ได้นะคะหมี่หยกหมูกรอบนี่มาดูอย่างแรก พลาดไม่ได้เหมือนกัน อันนี้คือ ฮักเก๋านะคะฮักเก๋า ฮักเก๋าคุณลูกเขาสวยมากเลย แล้วก็มาถุงทองนะคะ อันนี้เป็นถุงทองกุ้งนะ แล้วก็ อันนี้นะคะ อันนี้จะเป็นพระช่วย อันนี้นะคะจะเป็นอะไรนะ อันนี้จะเป็นไข่เยี่ยวม้านะคะ
ไข่เยี่ยวม้า
เป็นไข่เยี่ยวม้า แล้วก็อันนี้
หอยเชลล์
จะเป็นหอยเชลล์นะคะ หอยเชลล์แล้วก็อันนี้จะเป็นลูกชิ้นกุ้งนะคะ แล้วก็อันนี้เดี๋ยวมาแขกให้ดู อันนี้เป็นกุ้ง
นึ่งมะนาว
รู้สึกจะเป็น ใช่หรอ อันนี้ไม่ใช่กุ้งมะนาว อันนี้เป็นอันนี้กุ้งกะหรี่ กุ้งแกงกะหรี่นะคะ กุ้งผงกะหรี่ใช่
อ๋อ
แล้วก็เยื่อไผ่อันนี้นะคะ มาเดี๋ยวป้าแขกพาดูดีกว่าเยอะมาก เยื่อไผ่ อันนี้ ชามนี้จะเป็นตีน อันนี้จะเป็นตีนเป็ดนะคะ เดี๋ยวนะ อันนี้เห็นยังตีนเป็ดนะคะ แล้วก็มา อันนี้ก็จะเป็นลูกชิ้นปู นี่ลูกชิ้นปูนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเบคอนค่ะ อันนี้เป็นหอยแมงภู่นิวซีแลนด์นะคะ อันนี้ นี่เกี๊ยวกุ้งนะคะ เกี๊ยวกุ้ง อันนี้นี่ กุ้งมะนาวนะคะ แล้วก็กระดูกหมูใช่ไหมคะ โอเค งั้นก็ ไม่ต้องรอละ งั้นขออนุญาต มีนี่เต็ม ขออนุญาตทานก่อนนะคะ แล้วก็น้องสามาด้วยนะคะโอ กินตรงไหน
ก็มันจะลำบากนิดนึง
นี่เหรอคะ อ๋อ อะไรนะหมูกรอบเหรอ
อันนี้หมูกรอบค่ะ อันนี้บะหมี่หยก
ไม่กินผักเหรอ
กินค่ะ พอดีผักเหลือชิ้นเดียว
อร่อยไหมคะ
ยังไม่ได้กินค่ะ
เอาเหรอโอเค
อื
รสชาติเป็นไงคะ
ม เหมือนกินบะหมี่ราดหมูกรอบ
เต็มปาก หนูกินบะหมี่ อันนี้อะไรอันนี้อะไรน้ำซุป
บะหมี่ น้ำซุปของน้ำซุปเขาอร่อยมาก อืม
โอเคอันนี้ชื่ออะไรนะบะหมี่หมูกรอบโอเค
หมูกรอบ
เดี๋ยวไปดูเมนูต่อไปค่ะ กินอะไรต่อคะกินอะไรต่อ
กิน ฮะเก๋าค่ะ
ฮะเก๋า
ไข่ไม่เก๋าแต่ฮะเก๋าค่ะ
ใครไม่เก่าโอ้โหข้าง ใครไม่เก่าฮะเก่านะคะตอนนี้เรากำลังกินนะคะข้างนอกนะคะเมื่อกี้รถชน เมื่อกี้รถชนนะคะได้ยินเสียงไหมคะก็
แต่หนูเก๋ากว่านะคะ
ค่ะ ก็เมื่อกี้วิ่งออกไปดูแล้วนะคะก็มีบาดเจ็บนะคะนี่รถพยาบาลมา รับ
เยื่อไผ่
ค่ะค่ะเยื่อไผ่ค่ะแต่ว่า อร่อยไหมคะ
ยังไม่ได้กินค่ะ
อ่ะยังไม่ได้กิน เป็นไงมั้งคะ
โอเคนะหมูนุ่มแล้วก็เยื่อไผ่นี่กรุบๆเลย
เยื่อไผ่กรึบๆเลยนะคะค่ะ กินอะไร
กินอะไรต่อดีนะ
กินอะไรต่อดีนะ
ตรงหน้าก็ได้
อะไร
อันนี้เป็นขนมจีน
ถุงทอง หนมจีนหนมจีน
กุ้ง ขนมจีบ
หนมจีน หนมจีนไม่มีค่ะเป็น
ขนมจีบค่ะ
หนมจีบหนมจีบนะคะ
ถุงทองถุงทอง
ค่ะ ถุงทอง ถุงทองกุ้งนะคะตัวนี้นะคะ ไงมั้งคะ
เนื้อนุ่มอร่อยค่ะ
อร่อยไหมคะ
อร่อยมากๆกินอะไรอีกดีนะ
กินอะไร จิบกุ้งจิบกุ้งมาจิบกุ้งมา โอ้โหเดี๋ยวขอดูหน่อยเต็มปากเต็มคำมากเลยโอ้โหกุ้งเป็นตัวนะคะโอเค
อื ม
อือหือ อร่อยไหมคะ
มันก็คือ
ไข่เยี่ยวม้าต่อไหมคะ
ขนมจีบกุ้งค่ะ
ไข่เยี่ยวม้า
ขออภัย
โก โกไว้ร่วงนะอะไรค่ะไข่เยี่ยวม้านะคะ
อืม
ไข่เยี่ยวม้านะคะ
อุ๊ย
โอเค
ลองกินไปพร้อมกันค่ะ
โอเค หมู หมูติด
อืม
หมูไม่ไปนะคะ หมูบอกอย่าหยิบฉันอย่าหยิบฉัน
คิดว่าคำเดียวน้องจะกินหมดไหมคะ
อ่าฮะค่ะค่ะ
ปากเล็กด้วย
อ่า
ขออภัยนะคะ
อืม อร่อยไหมคะ เยี่ยมนะคะโอเค
ใครป่วย
เยี่ยมจ้าจ้าจ้าแม่เจ้าพระคุณแม่ทูลหัว มาตาฉันมั่งมา <laughs> เอาแล้วแกกินน้ำก่อนไหมคะกินน้ำก่อนไหมคะ นี่ หอยแมงภู่อันนี้เป็นหอยแมลงภู่นิวซีแลนด์นะคะ คีบไม่ติดอะต้องทำอย่างนี้เลยมั้งเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
กินทั้งเปลือกค่ะป้าแขก
อ๋อ อือของอะไรอ่ะ
ใช่
อืม อืม อร่อย อร่อยเหมือนกินยำหอยแมลงภู่อะแต่อร่อยอร่อยมากเลย อืมอืม อืม อาเก๋า อืม ก็ ขุนทอง อืม อร่อย อันนี้ ไข่เยี่ยวม้าจะอ่าอย่างนี้ เด็ดมาก อืม จีบกุ้ง จีบ อืม อืม ดีทุกอย่าง สามผ่านค่ะ อร่อยดีอ่ะอืมเยอะไผ่ไหมเยอะไผ่ไหม อืม อืม อันนี้เป็นเยื่อไผ่นะ ไสยศาสตร์มีจริง อร่อยอร่อยอร่อย อร่อยมากๆเลยนะคะถ้าใครมา นครปฐมก็มาแวะทานได้นะคะที่ร้าน มุมอร่อยติ่มซำนะคะอยู่จังหวัดนครปฐม แล้วเจอกันใหม่ในคราวหน้านะคะสำหรับวันนี้ไปกันค่ะ สวัสดีค่ะ มากินต่อกินต่อ